ใช้คำว่าแตกลายงาเยอะมากนะคะพี่ๆ โอ้โหสองข้างเลย อ่ะดูอีกหนึ่งข้างนะคะ อืม อีกข้างนี้คือสุดยอดเลยนะคะ แตกลายงาบึ้มบั้มเลยนะคะ
Yeah, trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different.
ต่อคิวงานกับคันที่สองนะคะสำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะคะ เอ สองห้าศูนย์ นะคะ เคสนี้มีปัญหาโคมไฟหน้าแตกลายงา แตกลายงาเยอะขนาดไหนพี่ตูนพามาชมนะคะ ก่อนฟื้นฟูนะคะ ก็คือให้ดูเลยสภาพโคม โอ้โห ใช้คำว่าแตกลายงาเยอะมากนะคะพี่ๆ โอ้โหสองข้างเลย อ่ะดูอีกหนึ่งข้างนะคะ อืม อีกข้างนี้คือสุดยอดเลยนะคะ แตกลายงาบึ้มบั้มเลยนะคะ และสำหรับพี่ๆนะที่อยากฟื้นฟูให้โคมใสนะคะ อ่า ให้ดูนะคะ แล้วก็ดูสภาพโคมนะคะ ก่อนเอ่อก่อนเปิดนะคะ คือว่าสภาพโคมยังอยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ๆนะคะ รอติดตามชมนะคะ หลังจากที่เราทำการฟื้นฟูเสร็จแล้ว เปิดโคมเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องข้าวหอมมารีวิวให้ดูนะคะว่าหลังจากเปิดโคมที่ ดี เค เนี่ย สภาพโคมอยู่เหมือนเดิมจริงหรือเปล่า ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ก็จำหน้าตาน้องไว้นะคะสำหรับโคมไฟหน้าแตกลายงา แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมตอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมช่างเราเร่งทำงานก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่หน้าร้านนะคะพี่ๆ แล้ววันนี้มีนัดสตาร์เลียด้วยช่วงบ่ายนะคะ คือน้องข้าวหอมนัดไว้หนึ่งเคสนะคะ คืออัปเกรดไฟหน้านะคะ เป็นตัวไหนห้ามพลาด และไม่ได้มีแค่หน้าร้านนะคะ เป็นงาน onsite service น้องเกียร์คานิวาลอีกแล้วจ้า พี่ตูนฮอตมากนะช่วงนี้คือเกียร์เข้าแบบว่าบ่อยมากนะคะ ใช้คำว่าอาทิตย์นี้คือทั้งอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะพี่ๆ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ว่าจะไปที่ไหนห้ามพลาดนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมรีวิวให้ดู พี่ตูนมาแล้ว <laughs> ว้าว มาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บ รอติดตามชมพี่ตูนไปรับลูกค้า
Yeah, trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different.
Yeah. Applying pressure, but I promise they ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the A M making G's like Mercedes.